สวัสดีนะครับผม ไหนไหน
ได้เหรอ รถมันเหยียบอยู่
ไหนอะ มันดำนี่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจับงูเห่าก่อน
เฮ้ยงูเห่า โอ้ โดนพี่เอเล่นงานแล้วนะครับผม
โอ้ยยังใหญ่เลยอ่ะ
ใครเล่นดามาเหยียบมันอยู่เนี่ย
ไอ้นู่นยิ่งหนักเลยนะ
โอ้ เซ็งเลยอ่ะ ฮะเดี๋ยวมาดูพี่เอลุยลมสักนิดนะครับ อ่ะ โอ้ลมใช้ได้นะครับ รถนั่งครับ ปั่นติดนะครับผม โอ้เหนื่อยเลยโดนพี่เอเล่นงาน เฮ้ย เฮ้ย มันหล่มตรงไหนเนี่ย โอ้ ไม่เห็นจะมีลมอะไรเลย แล้วทำไมไม่ปั่นให้มันหมดนะ โอ้ โอ้ตรงนี้รู้สึกว่าจะเหนียวนะครับ เออ โอ้ไปสบายเลยอ่ะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว สะบัดนะครับ เกือบไปแล้ว เป็นไรอ่ะ นึกว่าแต่หลุดมือ โอ้เปลี่ยนเกียร์ ตกล่องแล้วเนี่ย โอ้โห ตกล่องรถเกี่ยวนะครับ อ๋อ แหมพี่เอลุยจริงเลยเนี่ย นาดอนไม่เอานะครับ นาดอนไม่เอาจะเอาแต่นาโรมอย่างเดียวเลยอ่ะ แล้วรถเขาเนี่ยก็ทนจริงๆนะครับ เครื่อง ไม่มีพังนะครับ โครงก็ไม่มีพังนะครับ ถือว่า ทดสอบผ่านนะครับ เครื่องก็จากช่างแดงดีเซลนะครับ โครงขานก เอ็ม จี หนึ่งสี่หนึ่งนะครับผม เอาอีกแล้ว โอ้แรงมาก เฮ้ย อันนี้รถอะไรเนี่ยขายโอ่งหรือเปล่า เอา ไม่เห็นโลมอ่ะ โอ้โหเราบอกโลมนะ เราบอกโลมรถปั่นลงไม่ได้นะครับ เฮ้ย โอ้โหเกือบไปแล้ว มัวแต่หันหลังนะครับ ก็ไม่ถือว่าลมมากนะครับ มันก็มันแข็งนะครับแต่ว่ามันอาจจะเหนียวหรือเปล่า ดูรอบนี้นะครับจะอยู่หรือเปล่า เฮ้ย อ๋ออ๋อ อย่าคว่ำนะพี่นะ ความตรงไหนเนี่ย เอ๊ะรถปั่นนี่ไม่ได้ใส่พายหรือเปล่านะเนี่ย นพดลอยู่นู่น <laughs> บ่ายสามนะฟรีทิ้งอย่างเดียวนะครับผม โอ้ไอพีเอมาลุยโดมอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้สายพาน สายพานมันหย่อนนะบอกแล้วว่าให้ตัดเกลียวออก ลื่นเลย จระเข้เอาไม่อยู่ ลื่น
จอดรอน้อง
ฮะ
จอดรอน้อง
จอดรอ
จอดรอน้อง
บอกให้ตัดเกลียวออกก็ไม่ยอมตัด
เดี๋ยวอาจารย์ก็ตัดเข้าสุดแล้ว
อืม
ก็ตัดออก
นี่นะครับผม ถ้าลงถ้าเกิดว่าโรงงานดูอยู่ก็ตัดมาให้สักนิดนึงเนาะ
เออมันมันมันยันกันเกิน
<laughs> เป็นทุกคันเลยนะครับเออ
ตั้งสะพานให้ตึงไม่ได้
เออมาตั้งสะพานตึงไม่ได้ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย อ๋อ ใบสาม
โคตรลม
เสียเปรียบมากใบสาม
ไม่เห็นลมเลย
ตรงไหนลม
ไม่บอก
ลงบ่อให้หน่อยพี่
ฮะ
ลงบ่อให้หน่อย
แต่เราก็ลงลง
<laughs>
ได้งูไหมเมื่อกี้
งู
เออได้งูเห่าไหม
งูเกา เงากูนี่แหละ <laughs> โอ้โห
วิ่งกันใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะ ต้องใส่เกียร์หนึ่งนะครับ โอ้ทำไปเล่นไม่ได้นะในความนั้นเนี่ย โอ้ล่องล่องรถเกี่ยวนะครับ บบขำอก อ่ะไม่ค้ำนะครับผมไปได้ไปได้ โอ้ กลับบ้านไปตัดเกลียวเลยนะครับ ผมซื้อมาวันแรกผมตัดเกลียวออกเลยนะไอ้เจ้าโครงการนกนะครับ เพราะว่ายกได้แค่นิดเดียวมันก็ติดแล้ว เผื่อเวลาไปโดน น้ำโดนอะไรเนี่ยก็ปรับอีกไม่ได้นะครับ โอ้ ไปสบายเลยอ่ะ ไม่มีลมสักนิดเลย ทำไมรถไม่ยอมปั่นเลยอ่ะ นี่ คนปั่น <laughs> โอ้เสียง ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะครับผม เกียร์หนึ่งตลอดทางนะครับ อ่ะขอดูสักรอบ จะปิดคลิปแล้วคลิปนี้เหนื่อย <laughs> วิ่งตีงูเหนื่อยนะครับ อ่ะสายพานลื่น โอ้แม่ไปสนุกเลยนะครับพี่เอนะ อ่ะ วิดน้ำอีกแล้ว อ่ะโอเคครับผมก็ วิดีโอชุดนี้จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ เนี่ยก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ